เข้าสู่ช่องแดง ชาแนลนะครับ เราก็จะมาดูการเผาภาพยนตร์นะครับเนาะ หรือว่าเผาหนัง ภาษา อ่า พื้นบ้านเขาเรียกจี่ จี่หนังเนาะ โอ้โฮ เขี่ยออกมา โอ้โฮ กระโดดมาเป็นตัวเลย เออ ผมนึกว่าก้อนถ่านนะนี่เนาะ
อืม
ดำมาเชียว เออ หมดแล้วมั้ง โอ้ ยังมีอีก
ยังหลายชิ้นอยู่
โอ้ โอ้ หลายชิ้นเลยเหรออ๋อ
แต่ผมร้อนเนี่ย
อ๋อ เหรอ อุ๊ย ตายแล้ว โอ้ กระโดดไปนู่นอีก โอ้โฮ นะ เออ โอ้โฮ มันพองขึ้นมาเลยไง
ไหนอีก
มีอีกเหรอ โอ้ ยังมีอีกเหรอ อุ๊ย ตายแล้ว ต้องหาอะไรคีบออกมา ไม่มีที่คีบ โอ้ เหม็นเลย ขิวกุ๊บเลย นะ อื้อฮือ หือ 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 โอ้โฮ นี่ตัวอะไรกันแน่ อืม อื้อฮือ เหม็น อื้อฮือ คุณ คุณสนธิวิทย์นะครับ คุณสน คุณสนธิวิทย์นะครับ โอ้โฮ นะครับ คุณสนธิวิทย์ 01 ชาแนล นะ นี่ครับ สวยดีครับนะครับ อะไรสวยดีนะครับ
อะร้อน
คุณสนกินอะไรครับพี่แดง ไอ้นี่หนัง
หนังครับ
อืม เขาเรียกภาพยนตร์เนาะ หมดหรือยังน่ะ?
หมดยัง
หือ อื้อฮือ นี่เผากันทีเดียว กรรมพิธีมันน่าจะกินยากอยู่เนาะเนี่ย
ว้า
โอ้ ไม่ใช่จะกินกันง่าย ๆ เนาะ
ไม่หรอ
เออ มันไหม้หมดไปแล้ว มันละลายไปกับ ส ไอ้นี่เป็นขี้เถ้าไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หือ หมดหรือยัง
ได้แค่นี้แหละมั้ง
เนาะ อื้อฮือ ดูเนาะ นี่นะ คุณสนธิวิทย์นะครับเนาะ
ได้สามชิ้นอะ
อา
ไหม้ไปกับนั้นมั้ง
คุณสนธิวิทย์เคยกินไหมครับเนี่ย นะครับ คุณชูศรีนะครับ คุณสนธิวิทย์นะครับ โอ้โฮ นี่ต้องมาทุบกันก่อนเนาะ เออ โอ้โฮ เขาทุบกัน ฮะ อ๋อ กรรมวิธีมันเนาะ เออ มีการทุบกันก่อน ทุบเพื่อให้มันอะไรอะ มันน่วม
อืม
เนาะ ไม่เคยกินเนาะครับเนาะ อ๋อ นี่ไม่เคยกินเนาะ เออ ผมมันจะว่ามันจะเสี่ยงเนาะ
ไม่เสี่ยงหรอก
พอเรากินเข้าไปเนี่ย ฟันเฟินอาจจะหลุดติดออกมาได้เนาะ
อือฮึ
เนี่ย อา นะ กินก็ลำบ๊ากลำบากเนาะ อันอื่นกินเยอะแยะไปกินง่าย
อืม
ๆ อะ อานน้อง
คนที่ลำบากนั่นแหละเขาจะชอบอยู่
เหรอ? เออ น้องเตี้ยก็ยังนั่งมองเลยเนี่ย น้องเตี้ยงอง งงเลยว่า เออ มันกินกันยังไงเนาะ เออ น้องเตี้ยบอกงงจริง ๆ นะ น้องเตี้ยบอกไม่ไหวนะ แบบนี้ฟันเฟิงพังหมดแล้วเนาะ
เอา
โอ๊ย ไม่กิน
เอาชิม
บ้าหรือเปล่า เมื่อกี้กินงี้ไม่เอา
เอา
ไม่เอา
เอาพี่
นายต้องกินมา
ไม่กินเลย
แล้วใครจะไปกินน่ะ
เนี่ยมันกำลังพอดีเนี่ย
อะ ฮะ โอ้โฮ พอดี โอ้
เอา
ไม่ ๆ ๆ ๆ นายกินไปก่อน กินไปก่อน แล้วนายต้องเทสต์ให้ดูก่อน
เอาพี่
ไม่ ๆ ๆ
ทำไมอะเอาดิหนังอ่ะ
ไม่ ๆ ฮะ แต่ โอ๊ย เนี่ย
เตี้ย
เดี๋ยว
ฮะ
ทำอะไร
กินหนังกิน
โอ้โห จีหนังเค็ม
อืม หนังเค็มเอา
นะฮะ โอ้โห หนังเค็ม
เอา
อ๋อ ไม่เสี่ยงอะ
มีเยอะหรือเปล่าถ้ามีน้อยก็เอาไว้กิน
โอ้ยนี่
อ๋อ
อ่าอ่าอ่าทางนั้นโอ้ขอบคุณมากครับ
อืมเอาอืม
โอ้โห หนังเค็มนี่หากินยากนะ
อื้อฮือ
อืม
ดีไม่ดีนี่ไม่ค่อยได้กินนะ
พี่แดงไม่กล้ากินอ่ะ
ไม่กลัวฟันเสียหมด
อือหือ เฮ้ยอร่อยว่ะ
นะ
อืม
โอ้โฮ
โอ้โห ผม
โอ้โฮไม่ใช่แล้วเนี่ย
ผมรู้แล้วสาเหตุที่ได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บคืออะไร ทุบหนังเค็มใช่ไหมเมื่อกี้
อ่า
โอ้โฮ
อือหือดูสากกระเบือนะฮะ ใหญ่มากเลย
นายต้องไปเอาหนังกอง กองเพลมาแล้วเนี่ย ฮะ โอ้โฮ เนี่ยมาทุบเอามือตัวเองเนี่ย
อือหืออร่อยนะ FC
แล้วก็เผาหนังมือตัวเองอะน่ะ โอ้โฮ นะ มันกินลำบาก
แล้วปูไปเอาหนังเค็มมาจากไหนเนี่ย
ซื้อเอา
ซื้อในรถกับข้าวไม่บอก
เออ
ใช่
อ๋อมันมีขายด้วยบอก
อืม
อืม
อืม อื้อฮือ เป็นไง?
เฮ้ยต้องรีบกินตอนมันร้อนๆนะถ้ามัน
ใช่
อืม
ถ้ามันไม่ร้อนแล้วมันจะเหนียว
อื้อฮือ
เอาพี่แดง
ฮะ
คนละชิ้นอ่ะ
โอ้ มันได้หาเรื่องไหมนั่นน่ะ
มันกินตอนร้อนๆนี่ถามเนี่ยเอา
อา อื้อฮือ
ดูแมงทับพลูทุบจนแตกกันไปข้างนึงแล้วนะ
อื้อฮือ
เพราะว่าต้องหาไอ้เขียงอ่ะ
เขียง เอาเขียงมาทุบเอาสิ
เอาเขียง
อืม
นะ
ใหญ่ๆอ่ะ อันนี้มันน่าจะ
โอ้โฮ มันไม่ใช่หรอก อันนี้มันเป็นปูน
อืม
โอ้โหมันผสมปูนด้วยเหรอเนี่ย
อืม เออ มันกินปูนเข้าไปเนี่ย ตายแล้วงานนี้มึงเอ๊ย
แมงทับพลูผสมปูนให้กินด้วยเรียบร้อย้
โอ อ๋อ เออ
อ๋อมันมีเขียงด้วยนี่หว่า
ให้มันดูกรรมวิธีหน่อย มันจะทำอะไรให้มันเป็น
โอ้โหเราก็นึกว่าแมงทับพลูไม่มีเขียง
ทำไม่เป็นผ่าน GMP เลยนะเนี่ย
อือหือ
โอ้โฮ
แมงทับพลูไปนะจะกินผสมปูนไป
อ้อ โอ้โฮขนาด
เพราะว่ามันยังไม่สุกอะแมงครับ
ขนาดเหนียวขนาดนั้นน่ะ
ยังไม่สุกเหรอ
อืมต้องเอาอีกหน่อยหนึ่ง
เออ เออ นี่นะ โอ้โฮ เป็นไง
โอ้โห
โอ้โฮ ขนาด น นี้ยังไม่ได้กินมันเลยอะ
เขียง เขียงจะแตกหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ แล้วฟันจะเหลือซากไหมเนี่ย ฮะ โอ๊ย ตาย ๆ ๆ ไม่มีอันจะกินกันแล้วเนาะ
อื้อหือ
เออ เราว่าตั๊กแตนทอดมันกินง่ายกว่านะเนี่ย เออ โอ้โฮ เนาะ อย่างหนานะเนี่ยเนาะ
กว่าจะกินไม่ง่ายเลยนะ
นี่มันฝังตะกรุดเลยนะเนี่ยเนาะ โอ้ ตายแล้วเนี่ยงงเลย
อื้อหือ
โอ้โฮ เนี่ยก็จะกินได้เนาะ ต้องเผา
เผาก่อน
นี่นะครับคุณแก้วใจนะครับ คุณศรีนะ คุณ
อื้อหือ
ลำยองนะครับเนี่ยนะ คุณศรี ๆ คุณออนจันทร์นะครับเนาะ กินเลย ข้าวแกง อร่อย ครับ แล้วก็คุณลำยองเรากิน เคยกินเหรอนะครับ เอ่อ คุณธนพรนะครับเนาะ คุณธนพร
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเขียงจะแตกแล้ว
โอ้ตาย ๆ ๆ ทำไมต้องเผาไปอีกทีเปล่า? เนาะ โอ๊ย ตาย ๆ ๆๆ
อือหือ
เออ
เฮ้ยอย่าไปทุบมือตัวเองนะเออ
มามา
ไม่
เอาพี่แดง
เล็บหลุดเลยนะ
ไม่ไหว ไม่ ๆ ไหน
เอา
มันคืออะไร ไปทุบมาได้เหรอ
กิน กินเลย
โอ้
อืม
อืม
ทำได้อยู่
หือ โอ้
กิน
หือ
กินตอนร้อน
อือ อื้อฮือ
อือหือ
อืม
โอ้ ปวดกรามเลยอะแมงทับ
อะ เอาคืนมา อืม
โอ้กราม ปวดกรามเลย
หาเรื่องให้เราฟันพังเนี่ยนะ
ๆเป็นยังไงอะ
มันเคี้ยวยาก มันเหนียว อื้อฮือคือพูดง่าย
โอ้โหปวดกรามเลย
ๆ ว่า พูดง่าย ๆ กระสุนเนี่ย เอาพูดง่าย ๆ ยิงไม่เข้าอะ เอางี้ดีกว่า อื้อฮือ หนา ยิงอย่างหนา อื้อฮือ ตาช้างหรือเปล่าเนี่ยอื้อฮือ
เป็นไงแมงครับเคี้ยวไม่ได้เลยเหรอ
อื้อ
อืม
มันเหนียวขนาด
ฮือ
เหนียวเหนียวมาก
นั้นเลยเหรอ
ฟันเฟินนี่กระเจิงหมดนะ โอ้โฮ จะหาเรื่องนะ ปวดฟันนะเนี่ย
โอ้โหปวดกราม
ไม่ไหวแล้วฟันหลุดติดออกมาเนี่ย มันไม่คุ้มนะ ซีกหลายตังค์นะฟันเนี่ย เออ
กว่าจะได้กินไม่ง่ายเลยนะฮะ
เดี๋ยวต้องกลับไปติดต่อสัปเหร่ออีกแล้วเนี่ย ฟันปลอมเนี่ย อืม
เฮ้ยเผาขนาดนี้มันยังไม่สุกอยู่เหรอ
โอ้ ตาย ทุบกันเข้าไป
หืม
โอ้ ฟันปลอมห้ามกินเลยนะครับ อ่า เขาจะ
โอ้โห
แข็งนะครับ ใช่ เนี่ยเหนียวมากนะครับ
ปวดกรามทีเชียวนะ FC
เออ ปืนยิงไม่เข้าผมเดานะ
นี่ก็เป็นความยากลำบากในการที่ทำคลิปนะ
เออ ถ้าเป็นยายกินได้ เพราะอะไรนะ ฟันยา
นะ
อ่า ฟันยายยังเป็นเต็มปากนะครับ อ๋อ เหรอ โอ้ คุณธนพรนะ คุณธนพร คุณธนกร สงสารเจ้า เตี้ย นั่งเฝ้า อือ เจ้านายนะครับเนาะ มันจะกินเหรอน้องเตี้ย เขาไม่กินหรอกฟัน โอ้โฮ มันไม่เอาหรอก ผมย่างให้มันกินดีกว่านี้ง่าย ๆ ด้วย เนี่ย
ผมแล้ว
คุณลำยอง
พี่แดงไม่กินด้วยเลย
โอ้ ไม่ไหวหรอก มันจะกินได้ยังไงฟันขนาดนั้นนี่นะครับ ขอลงคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วขอบคุณมากนะครับ